ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัดโบราณตั้งอยู่กลางทุ่งนา ข้างวัดมีบ่อน้ำเก่าแก่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าใครตักน้ำดื่มจะหายเจ็บป่วย วันหนึ่งเกิดปัญหามีคนแอบขโมยน้ำในบ่อไปขาย โดยอ้างว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ขวดละร้อยบาท หลวงพ่อรู้เรื่องก็วางอุบาย ประกาศว่าน้ำในบ่อได้เปลี่ยนเป็นน้ำวิเศษพิเศษกว่าเดิม ใครนำน้ำจากบ่อนี้ไปขายจะได้รับบาปทันตาเห็น ในคืนถัดมา คนที่ขโมยน้ำนำขวดน้ำไปขายในตลาด แต่ทันทีที่เปิดขวดน้ำในขวดกลับกลายเป็นโคลนดำส่งกลิ่นเหม็น ชาวบ้านแตกตื่นรุมประณาม เจ้าคนขโมยหนีไม่ทันถูกจับตัวได้ ภายหลังหลวงพ่อเฉลยว่า ที่น้ำกลายเป็นโคลน เพราะท่านแอบใส่สมุนไพรพื้นบ้านที่มีสีดำในบ่อเพื่อดักจับคนโลภ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าแตะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกเลย ทุกคนกลับมาศรัทธาใช้น้ำเพื่อทำบุญไม่หาผลประโยชน์ส่วนตัวอีก